นะคะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูอันนี้นะคะ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่มีการเกาะติดเรื่องของแผ่นดินไหวแน่นอนว่าตึกนี้จะต้องถูกพูดถึงแน่นอนนะคะนั่นก็คือตึกใบหยกค่ะ ติด top ตึกสูงที่สุดในประเทศไทยคือหลายปีมาก ก็มีบางสื่อนะคะ ไปบอกอุ้ยตึกใบหยกสะเทือนมีรอยแตกรอยร้าวพี่เบียร์ใบหยกมาเลยนะคะโพสต์เองสร้างความน่าเชื่อถือเลย บอกว่าวันนี้แดดแรงมากค่ะแปดโมงสิบห้าผมกินกาแฟอยู่ชั้น แปดสิบเอ็ด เมื่อวานแผ่นดินไหวมีคนส่ง message มาว่าอยากเข้าตึกใบหยกนะอ้าวก็บ้านผมพ่อผมสร้างมาแข็งแรงอะครับเดี๋ยวจะให้ผมไปไหนนี่มีแนบรูปด้วยนะคะนี่ข้างหลังข้างๆนี้คือตึกใบหยกนะพี่เบียร์บอกว่าฝากถึงพี่ๆสื่อด้วยนะคะ ก่อนที่จะโพสต์หรือว่าจะพิมพ์อะไรเนี่ยเช็คข่าวดีๆก่อน ตึกมันไม่เอียงก็จะให้มันเอียงให้ได้ตั้งกล้องให้ตรงก่อนครับ เราทำข่าวสร้างสรรค์กันดีกว่าครับส่วนบุฟเฟ่ขอเวลาเราเช็คลิฟต์โดยละเอียดก่อนที่จะกลับมาเปิดบริการเร็วๆนี้นะครับเห็นไหมล่ะเขาตัวพ่อ อีกหนึ่งในตึก top list เหมือนกันนะคะนั่นก็คือตึกร้างสาทรค่ะ สร้างเสร็จเมื่อปี สี่สิบ นะคะ มุกเกิดมาได้ หนึ่ง ปี คือมุกเกิดปศสามเก้าเนาะตึกแข็งแรงไม่มีอะไรเลยค่ะ หลายคนเรียกว่า Ghost Tower แกมันเกินไปเป้า คนล่ะคะเคยไปที่ตึกร้างสาทรบ้างไหม แข็งแรงจริงๆทั้งใบหยกทั้งสาทรค่ะ เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะ ทุกคนคิดว่าเราจะต้องมา recap หรือว่าถอดบทเรียนอะไรบ้างเราคอมเมนต์คุยกันนะคะชอบคลิปไปได้ค่ะแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะทุกคลิปเลยนะคะ เวลาที่เราเสพสื่อดูข่าวนะคะมุกอยากให้ทุกคนนะคะ trigger ว่าเรื่องเนี้ยเราได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ประเทศไทยของเราค่ะมีการซ้อมรับมือกับการแผ่นดินไหวค่อนข้างน้อยมากทุกคนสังเกตไหมเช่นที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะมีการบอกว่าเออเราควรจะต้องหลบใต้โต๊ะหรือว่าออกมาจากที่สูงอันนี้คือเป็น basic พื้นฐานอยู่แล้วเขาก็จะมีให้เราเตรียมตัวเช่นแบบว่าควรที่จะวางรองเท้าผ้าใบไว้อยู่ใกล้ตัวแบบใกล้ห้องนอนอะไรของเรา เสร็จปุ๊บก็จะมีเป้อันนึงที่แบบแบกสัมภาระอะไรที่แบบของใช้จำเป็นอ่ะคือถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุแผ่นดินไหวจริงๆอ่ะเราใส่รองเท้าปุ๊บหยิบเป้แล้วออกไปได้เลย ทุกคนล่ะคะคิดเห็นว่ายังไงบ้างอย่าลืมคุยกันนะคะ